สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุสุมาลย์ วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพันสุภาแบงกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์พร้อมด้วยบุคลากร เดินทางมอบกระเช้าของขวัญ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับส่วนราชการและภาคีเครือข่าย วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์ร่วมรับมอบสิ่งของบริจาค ภายใต้โครงการ สคส ศึกษาธิการส่งความสุขให้น้องปีสาม จากนายวิทูล นวลนุกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ณ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร เพื่อให้สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร นำโดยนายชาญชัย โพนกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร พร้อมคณะนำมอบให้โรงเรียนท่าวารี ตำบลท่าศิลา อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์พร้อมด้วยนางสาวพรทิพย์อมรศิลป์ ผู้ชำนาญการ และนางสาวอัญชลีแผนบุตร ครูผู้ช่วย เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายชาญชัย โพนกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์เข้าร่วมโครงการ สคส ศึกษาธิการส่งความสุขให้น้องปีสาม เพื่อมอบความสุขแก่น้องในพื้นที่ห่างไกลถิ่นทุรกันดาร ณ โรงเรียนท่าวารี ตำบลท่าศิลา อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร นำโดยนายชาญชัย โพนกองสิงห์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร คณะผู้บริหารและบุคลากรกศน.จังหวัดสกลนคร โดยมีนายสถิรพัฒน์ ทัศคร ปลัดอาวุโสอำเภอส่องดาว รักษาการแทนนายอำเภอส่องดาว เป็นประธานพร้อมร่วมมอบสิ่งของแก่นักเรียน ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์ พร้อมคณะบุคลากร จัดกิจกรรมเคารพธงชาติ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยการเข้าแถวเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติไทย และสวดมนต์ไหว้พระ ณ บริเวณหน้าเสาธงกศน.อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร และประชุมประจำเดือนบุคลากรกศน.อำเภอกุสุมาลย์ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อประชุมชี้แจงการประชุมประจำเดือนที่ได้รับนโยบายมา ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์ พร้อมคณะบุคลากรกศน.อำเภอกุสุมาลย์ จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ภายนอกบริเวณรอบๆกศน.อำเภอกุสุมาลย์ และบริเวณห้องสมุดประชาชนอำเภอกุสุมาลย์ ให้มีความสะอาดร่มรื่นสวยงาม และเวลา สิบหกนาฬิกา นางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์ พร้อมคณะบุคลากร ร่วมออกกำลังกาย เพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง จิตใจเบิกบานแจ่มใส ห่างไกลจากโรคภัย ณ กศน.อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์ เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อม การดำเนินงานโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.โดยมีนายชาญชัยโพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมโคสิทธิ์โฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์ พร้อมคณะบุคลากรกศน.อำเภอกุสุมาลย์ เข้าร่วมอบรมหลักสูตรจิตอาสาของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายชาญชัย โพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องประชุมโคสิทธิ์โฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกา นางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์ร่วมสืบสานอริยประเพณีทำบุญตักบาตร นุ่งซิ่น นั่งสาด ตักบาตรไทโซ่ ณ บริเวณหน้าศูนย์วัฒนธรรมไทโซ่ โดยการทำบุญตักบาตรนี้จะทำทุกวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำของทุกเดือน เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบไป วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์พร้อมบุคลากรกศน.อำเภอกุสุมาลย์ดำเนินการจัดโครงการภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรการท่องเที่ยว ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์เป็นประธานในพิธีเปิด ณ กศน.ตำบลนาโพ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์พร้อมบุคลากรกศน.อำเภอกุสุมาลย์ต้อนรับนางสาวทนิยา สิริเวช พนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล จากกศน.อำเภอพนมไพร สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดร้อยเอ็ด มาปฏิบัติหน้าที่ ณ กศน.อำเภอกุสุมาลย์สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์พร้อมบุคลากรกศน.อำเภอกุสุมาลย์จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ภายนอกบริเวณรอบๆกศน.ตำบลนาโพ ให้มีความสะอาดร่มรื่นสวยงาม และเวลา สิบหกนาฬิกา นางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์พร้อมคณะบุคลากร ร่วมกันออกกำลังกาย แข่งขันกีฬาแชร์บอล เพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง จิตใจเบิกบานแจ่มใส ห่างไกลจากโรคภัย ณ กศน.อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์มอบให้นางสาวลัคนาตุนี นางสาวปราณีนาพงศ์ นางสาวกาญจนาวัชระพันธพงศ์ นายวรเชษฐ์รมจันอิน และนางสาวฉันทวรรณราชกรม ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมอบรมออนไลน์ การอบรมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต สมองของผู้สูงอายุ ในรูปแบบกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตใน สี่ มิติ รุ่นที่ เจ็ด โดยมีดอกเตอร์กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิด และดอกเตอร์ภูมิพัฒน์ เหลืองแหล่ รองเลขาธิการกศน.เป็นผู้กล่าวรายงาน ณ กศน.อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์ เข้าร่วมโครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้เพื่อประชาธิปไตย โดยมีนายชาญชัย โพนกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางผันสุภาแบ้งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์ มอบให้บุคลากรกศน.อำเภอกุสุมาลย์ ดำเนินการจัดโครงการ วัยรุ่นวัยทำงาน สดใสใส่ใจสุขภาพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลทั้ง ห้า ตำบล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางผันสุภาแบงกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์ พร้อมคณะบุคลากรกศน.อำเภอกุสุมาลย์ เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงนโยบาย และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ กศน.สกลนคร เพื่อประชาชน ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะที่สอง กลุ่มศูนย์ภูพานหนองหานหลวง เพื่อตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายในการดำเนินงานให้กับผู้บริหารและบุคลากรในสังกัด รวมทั้งเปิด เวทีให้ครูนำเสนอผลงานทางวิชาการในหัวข้อ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ครูดี หนึ่ง Best Practice โดยตัวแทนครูจากกศน.อำเภอ อำเภอละหนึ่งคน นำเสนอในรูปแบบนิทรรศการ ณ กศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางผันสุภาแบงกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์ พร้อมบุคลากรกศน.อำเภอกุสุมาลย์ ดำเนินการจัดโครงการวัยรุ่นวัยใสห่างไกลยาเสพติด ใกล้ชิดประชาธิปไตย เข้าใจกฎจราจร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลทั้ง ห้า ตำบล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางผันสุภาแบงค์กลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์พร้อมคณะครูและนักศึกษา จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณรอบๆกศน.ตำบลกุสุมาลย์ให้มีความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม ณ กศน.ตำบลกุสุมาลย์ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร และเวลา สิบหกนาฬิกา คณะบุคลากรกศน.อำเภอกุสุมาลย์ร่วมกันออกกำลังกาย แข่งขันกีฬาเปตอง เพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง จิตใจเบิกบานแจ่มใส ห่างไกลจากโรคภัย ณ กศน.อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางผันสุภาแบงค์กลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์พร้อมคณะบุคลากรกศน.อำเภอกุสุมาลย์ดำเนินการจัดโครงการฝึกอบรม โครงการจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ เรื่องโลกวิทยาศาสตร์ โดยมีนางผันสุภาแบงค์กลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์เป็นประธานในพิธีเปิด และนางสาววราพรร้อยพิลา เป็นผู้กล่าวรายงาน ณ กศน.อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร และศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษานครพนม จังหวัดนครพนม วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางผันสุภาแบงค์กลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์พร้อมคณะบุคลากรกศน.อำเภอกุสุมาลย์ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาทักษะวิชาการ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็นเน็ต โดยมีนางผันสุภาแบงค์กลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุสุมาลย์เป็นประธานในพิธีเปิด และนางสาวฉันทวรรณราชกรมเป็นผู้กล่าวรายงาน ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร